ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี มีประชากรทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบห้า คน ในจำนวนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย คนเป็นผู้สูงอายุ และอีก สองพันหนึ่งร้อย คนมีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สัดส่วนผู้สูงอายุเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรนี้ ชี้ให้เห็นว่า ตำบลนาดีกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลนาดีจึงส่งเสริมการรวมกลุ่มของผู้สูงอายุ มีการตั้งชมรมผู้สูงอายุควบคู่ไปกับโรงเรียนผู้สูงอายุ การตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ
โรงเรียนผู้สูงอายุเราจะมีเครือข่ายเยอะนะคะ เขาจะมีตาราง วันนี้มีตารางออกกำลังกาย เขาก็เอาคุณครูที่ออกกำลังกายนะมา ก็ได้ออกกำลังกายออกทุกวัน คือให้วิชาการไปนิดนึงก็ก็คนแก่เนาะ รับไม่ค่อยได้ไงก็อ้าวออกกำลังกายกันหน่อย ก็ดีหัวเราะละลื่น ถามว่าดีไหม เขาก็จะพูดกันนะบอกว่าดีดีได้ออกกำลังกายเหมือนเบาตัวนะ บางคนบอกไม่อยากมาหรอกไม่ไปทำอะไร ไอ้แก่แล้วจะไปเรียนอะไร เขาไม่ได้ให้ไปจดไปเขียนเออเขาให้ไปรู้จักกัน มีเรื่องมาเล่นเกมมีอะไรทำให้ผู้สูงอายุได้คุย ได้รู้จักกัน
สามดูนะคะทำเวลาด้วยทำเวลาด้วยนะคะ ห้ามจับถ้าจับฟาวเลยนะคะ ถ้าจับเส้นใช้มือจับก่อนฟาว
บางคนน่ะเดินไม่สะดวกนะ เมื่อก่อนนี้ไม่มาเมื่อเช้าถามไปเปล่า ไปสิ
ชอบไปโรงเรียนอยู่ เพราะว่าเราเรามาทำกิจการของเราแล้วเราก็ถ้าถ้าเราไม่ไปเราก็อยู่ในที่งานเราอย่างเดียว เราก็ไม่ได้เห็นเพื่อนเห็นฝูงเราไม่ได้พักผ่อนเปิดหูเปิดตา
การส่งเสริมอาชีพ วัดพันศรีแห่งนี้คือสถานที่ตั้งของโรงเรียนผู้สูงอายุ ภายในบริเวณวัดมีการสร้างศูนย์เรียนรู้สมุนไพร มีการเรียนรู้การนำสมุนไพรใกล้ตัวมาใช้ประโยชน์
นี่คือสมุนไพรส่วนหนึ่งเขาเรียกว่านานาสมุนไพรแปลว่าสมุนไพรต่างๆภาษาบาลีว่านานาแปลว่าต่างๆมีอยู่ในบริเวณนี้ร้อยกว่าชนิดนะแล้วก็ใช้จริงประโยชน์จริงแจกจ่ายจริง ลูกใต้ใบใบบัวบกนี่ไล่ไปหมดเลย ที่เจ๋งๆจริงๆก็คือเรื่องปวดเข่ากับเรื่องเรื่องอบ
ทำให้ เลือดลมไหลเวียนดีค่ะ
โล่งว่าออก โล่งออก
ทำให้เกิดอาชีพตามมา อย่างเช่นป้าแย้ม ซึ่งมีอาชีพเสริมคือปลูกข่าตะไคร้และสมุนไพรอื่นๆ
อันนี้ตะไคร้ มะแว้งปลูกแบ่งปันชาวบ้านเขาเวลาเขามาขอก็ให้
อาหารสำหรับผู้สูงอายุ นอกจากนี้โครงการอาหารเป็นยาหนึ่งในวิชาเรียนของโรงเรียนผู้สูงอายุก็มีการนำเอาสมุนไพรในครัวเรือนมาประกอบอาหาร เดี๋ยวนี้คุณลุงคุณป้าที่นี่จะกินผักกันแทบทุกมื้อทำให้สุขภาพดีขึ้น
ในเรื่องของอาหารนะคะเราก็รณรงค์ในเรื่องการปลูกพืชสมุนไพรที่ไร้สารพิษแล้วก็เอาผักที่พวกสมุนไพรน่ะมาแปรรูป
โดยพื้นเพประชาชนคนไทยบ้านนอกเรา ก็จะชอบกินผักอยู่แล้วผักพื้นบ้าน แล้วก็เอามาผสมผสาน สร้างทักษะความรู้ให้เขาเพิ่มขึ้น เอาประโยชน์เอาคุณค่าของมันมามาให้เขาได้เรียนรู้ได้ศึกษา ก็ดีขึ้นเยอะเรื่องไขมงไขมันเรื่องอะไรเรื่องการขับถ่ายเรื่องประหยัดงบประมาณในการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ มีการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในระดับหนึ่ง
การออกกำลังกาย เจ้าหน้าที่อสมจะมาสอนการออกกำลังกายด้วยการเต้นบาสโลปมีการออกแบบท่าเต้นให้เข้ากับวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน ผู้สูงอายุจะได้ออกกำลังกายเต้นบาสโลปอาทิตย์ละสามครั้งช่วยให้สุขภาพดีขึ้น อาสาเยี่ยมผู้ป่วย อสมในพื้นที่ร่วมกับโรงพยาบาลตำบลนาดียังจัดทีมอาสาไปเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่ป่วยติดบ้านติดเตียงด้วยเพื่อให้เกิดระบบการดูแลผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง
ดีใจด้วยว่ามี พี่มีน้องมาหา
โอ้ชอบชอบมาอะไรเต็ม อะไรมาก ดีมาทุกอย่างเลย
เออดีใจ
การดำเนินการทั้ง ห้า ด้านนี้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ช่วยให้ระบบการดูแลผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลนาดีมีความก้าวหน้า และกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้ผู้สูงอายุที่นี่มีรอยยิ้มกว้างอย่างมีความสุขกันทุกคน